พี่น้อง บรรยากาศที่ชัยนาทเป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋า บอสซัน บอสแพรว น้องนาริตา น้องโตเกียวพร้อมเด็กน้อยเล่นกัน บรรยากาศดีเป็นตาฮักคักพี่น้อง น่ารักที่สุดเลย เช้านี้ที่ชัยนาทพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ พี่น้องจ๋า น่ารักที่สุดเลย ครอบครัวอบอุ่นน่ารักที่สุดเลยค่ะ เห็นแล้วยิ้มตาม ครอบครัวอบอุ่นมากจ้า มาส่งกำลังใจนะจ้า แม่นอีหลีพี่น้องจ๋า ส่งกำลังใจให้บอสซัน บอสแพรว พร้อมทั้งครอบครัวสู่ผู้สู่คนเด้อ สู้ๆ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อจ้า ดูอบอุ่นมากค่ะ เด็กๆ ดูสนุกและมีความสุขมาก ครอบครัวอบอุ่นที่สุดเลยค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆ นะคะ น่ารักที่สุดเลย อบอุ่นดีมากค่ะ ชีวิตไม่ต้องอะไรเยอะ แค่เข้าใจเปิดเผยจริงใจของแค่นี้ ทุกๆ อย่างจะพ้นไปด้วยดีค่ะ ป้ารักและครอบครัวบอสแพรวบอสซันนะคะ รักค่ะ แม่นอีหลีพี่น้องจ๋า แค่นี้ละชีวิตคนเฮาฮักและน่ารักที่สุดเลย ขอให้มีความสุขมากๆ นะคะ เห็นแล้วยินดีด้วยค่ะ อบอุ่นที่สุดเลย เป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋า น้องนาริตา น้องโตเกียวพร้อมเด็กๆ สู่ผู้สู่คน น่ารักที่สุดเลย ครอบครัวยินดีด้วยนะคะ น่ารักมาก ขอให้มีความสุขมากๆ เด้อจ้า มีที่ดินกว้างมาก บ้านน่าอยู่ อากาศดีมาก ตอนเย็นครอบครัวน่ารักที่สุดเลย ครอบครัวอบอุ่นน่ารักที่สุดเลยพี่น้อง เป็นตาฮักคักพี่น้อง เด็กน้อยแล่นเล่นหยอกกัน เล่นฟุตบอล บรรยากาศธรรมชาติบ้านเฮาเนาะพี่น้อง น่ารักที่สุดเลย ขอให้มีความสุขมากๆ นะคะ ส่งกำลังใจให้เด้อจ้า ครอบครัวอบอุ่นน่ารักที่สุด แม่นอีหลีพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาส่งกำลังใจให้บอสซันบอสแพรว พร้อมทั้งครอบครัวสู่ผู้สู่คน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อพี่น้อง อบอุ่นน่ารักที่สุดเลยค่ะ น่ารักมาก ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุข เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รักๆ ค่ะ อากาศดีมากเลย ขอให้มีแต่ความสุขเด้อจ้า มีความสุขมากๆ นะคะ น่ารักที่สุดเลย น่ารักอบอุ่น เด็กๆ สนุกและมีความสุขมากค่ะเนาะพี่น้อง เบิ่งแล้วมีความสุขเป็นตาฮักค่ะพี่น้อง น่ารักที่สุดเลย อบอุ่นจังเลย เห็นแล้วก็ยิ้มตาม มีความสุขด้วยค่ะ ดูเด็กเขาสนุกมากเลย น่ารักที่สุดเลย เด็กน้อยนี่เปลี่ยนบรรยากาศมีความสุขสนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะ น่ารักจังเลยเนาะพี่น้อง ครอบครัวอบอุ่นน่ารักที่สุดเลย ขอให้มีความสุขมากๆ นะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ พี่น้อง อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดเบิ่งลิเกเด้อพี่น้องจ๋า สนุกสุดฟินแน่นอนค่ะ บอสซัน บอสแพรว พร้อมทั้งทีมงานสู่ผู้สู่คน โอ้ย พี่น้องสะออน ตื่นเต้นพี่น้องจ๋า อย่าลืมเข้าไปเบิ่งนำกันเด้อ บัตรราคา 149 บาท ม่วนแท้พี่น้องจ๋า ครอบครัวอบอุ่นน่ารักที่สุดเลย ขอให้มีแต่ความสุขมากนะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปทุกเส้นทาง ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อจ้า เด็กๆ สนุกมากเลย เล่นกันใหญ่เลย ชอบมากเลย เด็กๆ น่ารักที่สุดเลย ขอให้มีความสุขมากๆ ค่ะ แม่นพี่น้อง ขอให้บอสซัน บอสแพรว พร้อมทั้งครอบครัวสู่ผู้สู่คน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปเด้อจ้าพี่น้อง มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย